สวัสดีทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมสีนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยทำการผสมสี ให้ตาแผนทาสีเหล็กก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไว้ เดี๋ยวมารอบหน้าอาจสิขึ้นโครงมุกหน้า เอา ตาแผน ลุย เอ๊ะ อยู่ไปพุ่นละ ให้ตาแผนทาสีเหล็ก ทาพลิกไปพลิกมา ทาไปเรื่อยๆ เด้อ พลิกทาไปเรื่อยๆ ไปไหน สีหยังนี่ สีน้ำตาลบ่ หรือว่าสีเลือดหมูหรือใด สีเลือดหมูเนาะ โอ้ สวยเนาะ ทาสีแล้วดูดีขึ้นเลย เงาวับพี่น้องเอ้ย เออ เออ ได้การอยู่พี่น้อง
ตอนนั้นเรียนอยู่ 50
<coughs> ข้อยก็สิพาตาแผนไปลาวแล้วแหละ ข้อยก็ได้ มาตาแผนเนาะ ไปเที่ยวลาวจักอาทิตย์หนึ่งบุญดู จักแล้ว ยันได้เมียลาวก็มาอยู่
ให้เอาสามคนเลยเมียลาว ผู้ใหญ่บ้านห้าคน คนก็ได้ก็ธรรมดา เดี๋ยวเอาสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันโทรจากบริการเฮลทิปสะดวกคุยสายนะคะ
ไม่
บริการฟรีให้ค่ะ คุณลูกค้าสะดวกนะคะ
ไม่ครับ ทำงานอยู่ครับ
ค่ะ ขอบคุณที่สละ
ครับ เก่งคอลเซ็นเตอร์ ยินดีด้วยค่ะ คุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ คุณสะดวก รับยืนยันสิทธิ์เหรอ อะไรไหมคะ ทำงานอยู่ไม่ว่าง ไม่มีเวลาเสวนากับคุณ คันแฮงเว้านำมันแฮงเว้าไปหน้าได้เด้ ซุมนี่เด้ แฮงไล่บ้าไปติ๊กเด้ มันบ่ได้ดอกของฟรีในโลกนี้ มีแต่เฮือนนี่ล่ะได้ฟรีนะ ของฟรีในโลกนี้มันไม่มี เออ มีแต่บ้านฟรี ปีนรถ เออ นี่เจ้าต้องเอาแม่งอันนี้ฮอง มันจังบ่มีคราบอยู่นี่นะ เอาอันนี้ฮองนี่ อ่ะ โอเค คนสิมาเตะอันนี้ได้ปะนี่ได้ ในการอยู่บ่ทางนั้นนะ เอ้า ห้องอยู่บ่ นี่ จับ เออ ยก เอา กึบ กึบ ปึ๊บ เออ โอเค
มันมาก
โตบ่
เอาคนไอ้หนูถ่ายคลิป ลืมไปละ ได้บุญได้บุญ
อืม
แม่ไปตีมันครับตะแพน
บ้า หมอนี่นะ ดิ ตะบือดิ กะตะ บืน
ไม่อ้วนจะยาก ไม่อ้วนจะยาก
ตะบือเดียว
ไม่อ้วนจะยาก นี่ ไม่จกปากสิฮะ เนี่ย ไม่จก
เขาขวางเท่าใดมันยังขวางเขา เขาเริ่มรถเขาหมดแล้ว เขาว่า 50
อารมณ์ดีแล้วบ่ มา มานะ อ่ะ ลุกมา
เขาจะมาถึงกี่ปีแล้ว มื้อใด
ลุกมา เร็ว มา เอ้ย พาไปเบิ่งนกใหญ่หน่อยมา เร็ว มานะ ไปเบิ่งนกใหญ่ละ โอ้ ติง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  โตเป็นหยังหมดมื้อ มันเป็นจั่งใดถ่าน มันจั่งใด มันเสียบ่ มันเออร์เลอร์บ่ เครื่องนะ มันเพิ่งดีบ่ หรือไง ฮะ เบิ่งตาแผนทาสีนะ เห็นบ่นะ คักอยู่บ่ เต้นแล้ว โอ้ รถตกหลุม
โอ้ อารมณ์มันกลับมา
อารมณ์มันมาแล้วเด้ ได้การแล้วเด้ เออ <laughs> โตมาแล้วบ่ โตคนเก่ามาแล้วบ่ <laughs> โตมาแล้วบ่ โตคือเป็นคนแนวนี้ <laughs> อ้าว มันอารมณ์ใดวะหมอนั่น คนละบทเลย